อันนี้เธอมาเสียงเพลงแล้วเหรอ
กดแล้ว
Enemy soldier incoming. Kill confirmed. Kill the rest of them. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
เอาล่ะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านจากทางบ้านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Call of Duty Modern Warfare 3 หรือว่า Call of Duty Warzone 3 นั่นเองผมก็วันนี้ผมจะมาทำการสอนติดตั้งแล้วก็ วิธีการเล่นแนวทางการเล่นนะครับผม จะแบ่งแยกเป็น3 EP นะครับผมก็คือแต่ละ EP EP แรกจะเป็นแบบสอนเล่นแบบเริ่มต้นกดเข้าเกมนู่นนี่นั่นโหลดยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็ โอเคเราไปรับชมกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขั้นตอนแรกให้กดไปที่ Steam ที่ Store แล้วก็ Call of Duty อ๋อ นี่มันจะเด้งเป็นอันนี้มาแล้วก็กดโหลดเข้าไปเลย อย่าลืมเปลี่ยนอายุกันด้วยล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้ นี่เรากดดาวน์โหลดไป ส่วนนี้เติม CP ก็กด Play Game ก็รอกันยาวๆเลย ตอนที่เราเปิดมาตอนแรกจะกดข้ามไม่ได้นะนี้ แล้วมันก็จะมีให้ใส่อีเมลนู่นนี่นั่นของ Activision นะ ที่เราสมัครไว้เดี๋ยวจะสอนสมัครอีกทีนึง เดี๋ยวเข้าไปในตัวเกมกัน อันนี้รอสักครู่หนึ่งถ้าสำหรับคนที่ว่าไอ้นี่นะครับ แต่คนที่อยากเล่น Call of Duty Warzone ก็เดี๋ยวผมสอนโหลด มันมีทั้ง Battle.net PC PS5 PS4 Xbox S Xbox One ง่ายๆก็คือเล่นได้ แต่ PS4 ผมไม่แนะนำว่าให้เล่นนะ ตอนนี้ เกมน่าจะไม่ไหวละPS4 น่าจะไม่ไหวละ โอเคเราเข้ามาที่หน้าเกมแล้ว โอเค ตอนแรกเรา พอมาอยู่หน้านี้ปุ๊บเรากดไปที่แนะนำดีกว่า มันจะได้ครบเมนูทั้งหมด นี่ขึ้น Warzone จึ๊บ นี่ จะมีปล้นสะดมหรือว่า Plunder ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้โหลดภาษาอังกฤษไว้ เอ๊ะ คนที่เป็นภาษาอังกฤษ Plunder Squad Resurgence Squad Battle Royale Squad นี่แหละ Battle Royale อันนี้เราก็จะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเกมเอาชีวิตรอดให้เป็นระดับที่1แหละ ส่วนนี้ Resurgence จะแตกต่างกับ Battle Royale นิดนึงอยู่ตรงที่ว่า เรา ตายแล้วเกิดใหม่ได้แต่ห้ามตายยกทีมถ้าตายยกทีมก็คือ ออกจากเกมไปเลย ก็คือว่า มาอยู่หน้าล็อบอ่ะ ส่วน Plunder อันนี้ตายเกิดได้ตลอด เราสามารถมาปั๊มเวลปั๊มอาวุธปืนใน loadout ได้ที่เราจัดแต่งแต่ loadout อันนี้คือจะต้อง เลเวล4ขึ้นไปนะครับ โอเค สำหรับอันต่อไปก็น่าจะเป็น ไม่มีแล้วแหละ มั้งนะ น่าจะไม่มีละ สำหรับต่อไปก็คือ loadout หรือว่า นั่นแหละ weapon loadout เอาไว้ใช้ ใน Plunder Regency Resurgence Squad โหมดอะไรก็ได้ ใช้โหมดอะไรก็ได้ นี่ระบบมันจะเป็นอย่างนี้ เรากดเข้าไป สามารถเพิ่ม loadout ได้ว่าเราอยากแต่งปืนไหน แต่ง อะไรอยากเพิ่มเยอะๆเลยก็กดเข้าไปเยอะๆเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ตันอยู่ที่น่าจะ 10โอเค นี่ กดเข้าไปในนี้ อันนี้ถ้ากดเข้าไปตรงตัวปืนมันจะเลือกปืนนะ นั่นแหละ อันนี้ระบบแต่งปืน เราต้องทำ quest ไม่ก็เก็บเลเวลไปให้ครบ เดี๋ยวมันจะนี่ให้ มันจะปลดล็อกให้ ทั้งทำเวลทั้งเก็บไอ้เนี่ยให้ครบ แต่ว่าเราต้องกดเลือกด้วยนะว่าเราจะเลือกอะไร โอเค อันต่อมา Operator ก็คือการเลือกตัวละคร อันนี้ไม่ต้องให้สอนหรอกมั้ง ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาก นั่นแหละ มาเจ
Yeah, you. That's how we do it in Las Almas.
ของปรับแต่ง อันนี้จะเป็นพวก bundle ที่เราเคยซื้อไว้ อันนี้ไม่ต้อง ส่วนนี้เอาไว้ใส่ skin รถ นี่ skin ลง skin รถ อะไรมีหมด นี่ใส่หมด มันโผล่วันด้วย นี่ skin ลง skin รถ นี่ อันนี้ดีกว่าสิ ใช่ HUV เฮ้ย อันนี้สวยว่ะ ก็นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก Ember หรือว่านามบัตร ก็ใส่ไปเถอะตามคุณชอบ อันนี้มันจะเป็นแบบว่านี่ อันนี้ Ember อันนี้ Calling Card ก็ไม่มีอะไร อันนี้ Can Tag โอเค หน้าโหลด ไม่มีอะไรมากหน้าโหลดอันนี้ ดนตรีก็ต้องซื้อเอา แล้วก็อันนี้ระบบ Battle Pass ระบบ Battle Pass อันนี้จะไม่เหมือนของที่อื่นนะ อันนี้คือต้องเก็บโทเค็นหรือว่าเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ100อ่ะ จริงๆถามว่าข้ามได้ไหม มันก็ข้ามได้แหละ แต่ว่าต้องเสียตังค์ข้าม เพราะฉะนั้นเราไม่เอา เย้ มีอีเวนต์เว้ย อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์แบบทาริไซโอเค ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นร้านค้า โอเคครับผมก็สำหรับ EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการแชร์เทคนิคต่างๆให้ท่านผู้ชมที่เป็นผู้เล่นใหม่ได้รู้กันนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ